ค่อยๆลืมตาขึ้น ค่อยๆลืมตาคลายออกจากสมาธิ ช่องที่ไกลสุด ลุกขึ้น ค่อยๆลุกขึ้น แล้วก็ค่อยๆเดินมา ค่อยๆเดินมา ช่องต่อไปลุกขึ้น ช่องที่สองลุกขึ้น ช่องสุดท้าย อันนี้เป็นเป็นการปฏิบัติแบบโบราณนะ แบบโบราณ เราจะเราจะเป็นการปฏิบัติแบบโบราณเพื่อเราจะรู้ว่าในอดีตเนี่ยเขาเริ่มต้นสอนกันมาอย่างไรนะวันนี้เป็นการเป็นการบูชาบูรพาจารย์ที่เขาทำกันไว้นะให้เราทำแบบนี้นะเราก็เริ่มต้นแบบนี้ก่อน หลังจากพรุ่งนี้ไปเราก็จะปรับให้มาใช้กับชีวิตประจำวันของของเราได้นะอันนี้ขอให้รับรู้ไว้ว่าอาจารย์รุ่นก่อนๆเนี่ยเขาทำกันแบบนี้นะพุทธศาสนาเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเนนเคยได้ยินไอ้นี่ไหมมิติเคยดูหนังเรื่องมิติไหมที่มันมีมิติ มิติที่จะไปไปข้างหน้าทะลุมิติอะไรแบบนี้เคยไหมเคยดูหนังไหมพุทธศาสนาเนี่ยมันจะมีมิติอยู่มิติหนึ่งที่คนที่ทำแบบนี้จะเข้าถึงได้ถ้าไม่ทำแบบนี้เข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึงคนที่คนที่ทำมีโอกาสทำแล้วเข้าถึงเนี่ยเขาจะเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าพุทธศาสนาเนี่ยมันมีมิตินี้อยู่แต่ถ้าใครยังเข้าไม่ถึงเราจะไม่มีวันที่เราจะเชื่อว่าพุทธศาสนาเนี่ยมันมีวิธีการอย่างไรนะอันนี้แต่ว่าเราเนี่ยการที่จะเข้าถึงเร็วเข้าถึงช้าเนี่ยมันอยู่ที่บุญวาสนาที่เราเคยทำไว้หรือเปล่าเขาบอกเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันไม่ใช่เกิดชาตินี้ชาติเดียวมันเกิดมาเป็นร้อยเป็นพันชาติแล้วแล้วในอดีตเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราเคยทำไหมนะถ้าเราเคยทำเนี่ยมันจะไปได้เร็วอย่างสมัยพุทธกาลเขาบอกว่าแค่เจ็ดขวบก็สามารถที่จะเข้าถึงตรงนั้นได้เข้าถึงมิตินั้นได้นะดูว่าเราเนี่ยจะมีใครเข้าถึงหรือเปล่า นะ เออเคยได้ยินเคยได้ยินเด็ก เด็กห้าขวบที่มันพูดได้หลายภาษาไหม เคยได้ยินไหม เออนั่นแหละ ทำไมทำไมเขาถึงเขาถึงพูดได้ เพราะว่าอดีตชาติเนี่ย เขาเคยศึกษาเขาเคยเขาเคยพูดได้มาก่อน มันถึงจะพูดได้ แล้วเราสังเกตตัวเราเนี่ย ว่าเราเนี่ยจะมีพรสวรรค์เราจะถนัดอยู่ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเราจะชอบเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อันนั้นเป็นเรื่องที่เราสะสมมานะเป็นเรื่องที่เราสะสมมา ฉะนั้นอดีตชาติเนี่ยมันมีอยู่จริง แล้ววิธีที่เราปฏิบัติเนี่ยเป็นวิธีที่เราจะทำให้ใจเราสงบเนี่ย มันทำได้จริง ฉะนั้นจึงขอให้คนที่ยังไม่ได้พยายามตั้งใจเนี่ยขอให้ตั้งใจ นะตั้งใจแล้วมันจะได้ไป เวลาทำเนี่ยสังเกตดูว่าบางคนตั้งใจมากเลย อันนี้ก็ขออนุโมทนา นะส่วนคนที่ไม่ตั้งใจก็ขอให้พยายามตั้งใจไว้ เพราะเรามีเวลาแค่สองสามวันแค่นั้นเอง นะตั้งแต่ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็เหลืออีกแค่สาม สามวันนะ เอาละ เมื่อเราทำกรรมฐานเสร็จแล้วเราก็ อุทิศส่วนกุศลให้กับ ให้กับผู้ที่เขารอคอยเราอยู่ สรรพสัตว์ทั้งหลายนะเขารอคอยเราอยู่ หลับตานะหลับตาพนมมือขึ้น ก็ตามนะ อิทังเมปุญญัง นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ ขอบุญนี้ จงเป็นพลวปัจจัย ให้ข้าพเจ้า ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ด้วยเทอญ อิทังเม ปุญญภาคัง สัพพสัตตานัง เทมิ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณ เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทั้งหลาย ขอท่านจงอนุโมทนา ในส่วนแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่กำลังได้รับความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ที่กำลังได้รับความสุข ขอให้สุขสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ เอาล่ะ เราได้อุทิศส่วนกุศลให้แล้ว คุกเข่า คุกเข่า กราบสามครั้ง
อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี
ถ้าต่อไปมีอะไรต่อไปขอนิมนต์ท่านอาจารย์มหาสมมาตร
ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาสามเณรนะ